วันนี้ศาลอาญาได้นัดพร้อมคู่ความสองฝ่ายก็คืออัยการและฝ่ายของนายสรยุทธสุทัศนจินดาให้ไปพบกันอีกครั้งในช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมหลังจากที่ฝ่ายอัยการได้ส่งสำนวนฟ้องต่อศาลและวันนี้ก็ได้ให้ทางคุณสรยุทธได้รับการประกันตัวในวงเงิน สองแสน บาทค่ะ คดีนี้อัยการพิเศษ ฝ่ายคดีพิเศษสองยื่นฟ้องบริษัทไร่ส้มจำกัดพร้อมด้วยกรรมการบริษัทและนายสรยุทธสุทัศนจินดา รวมเป็นจำเลยสามคนความผิดฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐให้กระทำผิดและแม้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งถูกกล่าวหาแต่ถ้าพบว่ากระทำผิดจริงก็อาจจะต้องรับโทษสองในสามของความผิด สำนวนการสอบสวนของอัยการระบุถึงคดีนี้ว่าระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นางพิชชาภาเอี่ยมสะอาดพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของบริษัทอสมทจำกัดจัดทำคิวโฆษณารวมในรายการคุยคุยข่าวก่อนออกอากาศและใช้อำนาจหน้าที่ทุจริตไม่ไม่รายงานการโฆษณาเกินเวลาเพื่อเรียกเก็บค่าโฆษณาเกินเวลาจากจำเลยจำนวน สิบเจ็ด ครั้งทำให้อสมทเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทและยังได้เรียกรับเงินจำนวนกว่า หกแสน บาทจากจำเลยโดยมิชอบเพื่อเป็นการตอบแทนที่ไม่รายงานการโฆษณา แต่วันนี้นางพิชาภาไม่ไปตามนัดสั่งฟ้องคดี ศาลพิจารณาสำนวนการสอบสวนจึงรับคำฟ้องไว้พิจารณาพร้อมอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราววงเงินประกันคนละ สองแสน บาทและนัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานคู่ความทั้งสองฝ่ายช่วงปลายเดือนเมษายน ทางด้านนายสรยุทธสุทัศนจินดายืนยันข้อให้การในชั้นศาลจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งจะยังคงปฏิบัติหน้าที่สื่อมวลชนตามปกติ